สวัสดีครับ วันนี้ผมไปตากฝนมานะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าผมโกหกหรือเปล่า ต้องบอกว่า ไม่ได้โกหกครับ สิ่งที่พูด เป็นความจริงทั้งหมด ก็ฝนตกก็ เปียก ก่อนอื่นเลย นี่ครับ อย่าลืมไปดูกันนะ SuckSeed หนังเรื่องนี้ แม่ น่าจะสนุกมากๆนะฮะ ก็ มาต่อกันที่เรื่อง ว่าเราโดนฝน เราจะทำยังไงนะครับช่วงนี้นะครับ กัมมันตภาพรังสีนะครับ ได้พัดมากับ สายฝนพายุ มาถึงประเทศเรานะครับ พอผมโดนฝนปุ๊บเมื่อกี้แม่ก็ส่งเมสเซจมาบอกเลยว่า ลูก เบตาดีนโอ้ยขอโทษครับห้ามพูด โอเคลืมนะครับลืม ลูก เอาเนี้ย ทาคอ หลังคอ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำตามแม่เพราะว่าเชื่อว่า ตัวนี้ครับมันสามารถ สลายสารกัมมันตภาพรังสี จากโรงงานนิวเคลียร์ที่ระเบิดได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่า จริงหรือไม่แต่เราก็ต้องพิสูจน์กันดู ถ้าทาไปแล้ว ไม่เป็นอะไรก็แสดงว่าจริง ถ้าทาแล้วเป็นอะไร แสดงว่าไม่จริง จริงไม่จริง เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดูก่อนละกันนะครับ ดูสีมันครับ3 หยดนะครับ อย่าให้เกิน ทาไปนะครับ ถูกันครับดูสีครับสี ที่หลังคอ นะครับ ในกรณีที่ไม่มั่นใจ เพิ่มไปอีก นะครับ รอบๆคอเลยแล้วกัน นะครับ เขาบอกว่า คนไทยเราเนี่ยไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย นะครับ ได้ยินว่าเบตาดีนใช้แล้ว สลายได้จริงก็ หัวเราะไม่เชื่อ ก็บางทีเราก็ต้องเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะฮะแล้วแต่ทางที่ดีฮะกันไว้กว่าดีกว่าแก้นะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะดูงี่เง่าแค่ไหนก็ตามนะครับ ก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับ ผมนะฮะ ก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกครับ น่าโดนฝนเลยครับ ถ้ากลับย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะไม่ เอาตัวไปโดนฝน ทีนี้นะครับ เหลืองเชีย ไปทำงานพรุ่งนี้ก็ สีนี้ ดูมีความสุขดี ทีนี้เราก็ ปลอดภัย ไร้กังวลไม่ต้องห่วงเรื่อง กัมมันตภาพรังสีอีกต่อไป อย่าลืมนะครับ ช่วยคุณได้ บ๊ายบาย